สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ ยินดีด้วยครับกับพี่น้องอสมทั่วประเทศและอสส ของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ร่างพระราชบัญญัติอสม ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรวาระที่หนึ่งแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร และได้มีการหยิบยกร่างพระราชบัญญัติอสมมาพิจารณากฎหมายวาระที่หนึ่งปรากฏว่ามีสสในสภาผู้แทนราษฎรอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง เสร็จแล้วประธานก็ให้โหวตว่าวาระที่หนึ่งจะให้ความเห็นชอบ ให้มีการดำเนินการออกกฎหมายนี้ต่อไปไหม ก็ปรากฏว่าผลโหวตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณสักสามทุ่มนะครับ โหวตเสร็จนะ ก็ปรากฏว่าสสในสภาผู้แทนราษฎรโหวต ให้ความเห็นชอบ สามร้อยเจ็ด เสียงนะครับ ก็เป็นอันว่าร่างพรบอสมผ่านการพิจารณากฎหมายวาระที่หนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่ได้ประกาศใช้เป็นกฎหมายนะครับ เพราะว่ากระบวนการการร่างกฎการร่างกฎหมายการออกกฎหมายนะครับ เมื่อเขาพิจารณาร่างกฎหมายนี้แล้วนะครับ ก็จะต้องเป็นไปตามขั้นตอนจนกว่าจะประกาศใช้กฎหมาย ยังมีระยะเวลาอีกยาวนานกว่าจะประกาศใช้กฎหมายนะครับ เพราะว่าเมื่อผ่านวาระที่หนึ่งวาระที่หนึ่งก็คือเขาเรียกว่า รับหลักการ รับหลักการก็คือว่าเมื่ออภิปรายกันเสร็จเกี่ยวกับหลักการเหตุผลกฎหมาย ใครเห็นด้วยอะไรยังไงไม่เห็นด้วยอะไรตรงไหนก็มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางเสร็จแล้ว ก็มีการโหวต พอมีการโหวตเนี่ยหากรับหลักการก็คือสภาให้ผ่าน ก็คือสภาให้ผ่านไปแล้ววาระที่หนึ่งก็คือรับหลักการ เมื่อรับหลักการเสร็จนะครับ ก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาเป็นรายมาตราต่อไปว่ามาตราตรงไหน มาตราไหนจะเพิ่มเติมอะไรตรงไหนแก้ไขตรงไหนนะครับ ก็มีการเมื่อผ่านวาระที่หนึ่งแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาเป็นรายมาตรานะครับ ซึ่งคณะกรรมาธิการที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ ก็จะไปดำเนินการตรวจสอบเพิ่มเติมแก้ไข ตรงไหนมันไม่ สมบูรณ์ก็ไปแก้ไขมันสมบูรณ์ตามภาษากฎหมายนะครับ ตรงไหนที่จะปรับแก้ตรงไหนก็แก้ไป เสร็จแล้วเมื่อคณะกรรมาธิการทำงานไปตามขั้นตอนเสร็จสรรพ ก็จะนำเรื่อง ที่คณะกรรมการที่คณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วนี่แล้วเสร็จแล้วนี่ มาเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้ง จะเป็นการพิจารณา การออกกฎหมายร่างพรบอสมวาระสองและวาระสามต่อไปนะครับ ถ้าหากว่าผ่านการพิจารณาวาระสองวาระสามก็จะมีการโหวตอีก ถ้ามีการโหวตผ่านอีก ร่างพรบอสมจึงจะผ่านการพิจารณาโดยสภาผู้แทนราษฎรนะครับ และเมื่อผ่านวาระสามโดยสภาผู้แทนราษฎรแล้ว สภาผู้แทนราษฎรก็จะส่งมอบร่างพระราชบัญญัติอสมที่ผ่านการพิจารณาวาระสามโดยสภาผู้แทนราษฎรนี้ให้วุฒิสภาต่อไป แล้วก็ขั้นตอนต่อไปวุฒิสภาก็จะพิจารณานะครับ เมื่อวุฒิสภาผ่านความเห็นชอบต่อร่างพรบอสมที่ผ่านความเห็นชอบโดยสสมาสามวาระแล้วนั้นถ้าวุฒิสภาเห็นชอบด้วยก็จึงจะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการออกกฎหมายที่ร่างพระราชบัญญัติอสมเนี่ยผ่านสองสภาก็คือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเมื่อผ่านทั้งสองสภาแล้วนี้ครับรัฐบาล ก็จะ นำขึ้นทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อ ลงพระปรมาภิไธยปริมาภิไธยนะครับ ลงพระปรมาภิไธย ประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไปนะครับนี่มีขั้นตอนแบบนี้นะครับการออกกฎหมายนะครับ เพราะนั้นขณะนี้ก็ยินดีด้วยกับพี่น้องอสมทั่วประเทศเพราะว่า ขณะนี้ผ่านสภาวาระที่หนึ่งไปแล้ว ก็ต้องติดตามการออกกฎหมาย ในวาระสองวาระสามที่จะมีการพิจารณาในโอกาสต่อไปแต่ก่อนที่จะถึงวาระสองวาระสามคณะกรรมาธิการเขาจะทำงานก่อนนะครับมีการประชุมคณะกรรมาธิการเพื่อปรับแก้ประชุมกันโน่นนี่นั่นอยู่เยอะอยู่ใช้เวลาเยอะพอสมควรสมควรนะครับ กว่าจะกลับเข้ามาพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรวาระสองวาระสามก็ต้องใช้เวลาพอสมควรก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่าท้ายที่สุดนี้ร่างพรบสม จะผ่านทุกขั้นตอนจนประกาศใช้เป็นกฎหมายหรือไม่ก็รอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับเบื้องต้นยินดีด้วย ผ่านสภาวาระหนึ่งแล้วเมื่อห้ากันยายนสองห้าหกแปดครับสวัสดีครับ